เลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับ งวดที่แล้วให้มาครับ สี่หก เข้าตรงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของพี่ต่ายอลับแลนะครับ เลขวงในนะครับ เลขชุดนี้เข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะนี่ครับ ครั้งแรกพี่ต่ายว่าเลขชุดนี้ครับผมเนาะที่ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องไปครับ เพิ่นว่าเลขชุดนี้เป็นของปลอมครับผมเนาะของจริงนั่นแหละครับผมของพี่ต่ายอลับแลนะครับ เลขวงในนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะที่ผมลงคลิปไปมีหาสี่หาเจ็ดหาแปดหาเก้าพี่ต่ายว่าเลขชุดนี้พหัสเปลี่ยนแปลงนะ เลขวงในของพี่นะ นี่ครับ เลขชุดนี้เข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันนะครับ งวดแรกครับผมเนาะไหมาครับผมห้าศูนย์ห้าสองครับ เลขออกบนครับแปดห้าสองล่างห้าศูนย์นะครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผมเนาะนี่ครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งครับ นี่ครับหนึ่งสิงหาครับ ให้มาครับห้าศูนย์ห้าสองบนออกแปดห้าสองล่างออกห้าศูนย์ครับสิบหกสิงหาครับหกสามล่างตรงๆครับ แล้วก็งวดที่สามครับหนึ่งกันยาครับหนึ่งกันยาให้มาหนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งนะครับ แล้วก็สิบหกกันยาครับสิบหกกันยาพี่ต่ายให้มาครับสิบหกกันยาครับสิบหกกันยา นี่ครับสี่หกตรงๆครับสิบหกกันยาครับ เลขชุดนี้เข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะพี่ต่ายบอกมาว่าพหัสเปลี่ยนแปลงนะ เลขวงในนะ นี่ครับผมงวดที่แล้วผมลงให้ เอฟ ซี ครับสี่หกตรงๆนะครับคำแพง ลูกชิ้น หนาวเหรอ นี่ครับหมาเฝ้าบ้านหมาขี้เกียจหมาขี้เกียจเฝ้าบ้านเลย ไปเลยนะ นี่ครับ คำแพงครับ
อะไรคะ
สวัสดีจ้าก่อนลูกเร็ว
สวัสดีจ้า
หนูชื่อ
เด็กหญิงพิมพ์เฉินผ่องแผ้ว
เด็กหญิงพิมพัฒสอนผ่องแผ้ว อย่าลืม
สวัสดีค่ะให้
หันหน้ามาสิ
หันหน้าดีๆพูดดีๆไหว้ด้วย
น้อง ให้น้อง channel
เดี๋ยวพูดพูดจะชัดหน่อย อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้อง channel ด้วยนะคะ
ให้น้อง channel ให้น้องคำแพง
เอา <laughs> อย่าลืมกดติดตามให้พ่อคำแพงด้วยนะครับตัว นี่ครับผมคำแพง วันนี้วันอะไรวันนี้นะ หื
วันจันทร์
วันจันทร์เหรอเก่งมากเลยวันนี้วันจันทร์
แม่แม่วันนี้ใช่วันจันทร์
ใช่ค่ะ
ใช่วันจันทร์ตะดุก
ถูกแล้วค่ะ
นี่ครับ
แพงพูดถูกแล้ววันจันทร์
กำลังเราดินสอเห็นคำแพง วันนี้วันจันทร์ ไปโรงเรียนแล้วหลังหยุดยาวสี่วันครับผมเนาะเพราะว่าคำแพงบ่สบายครับหยุดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมเนาะนี่ครับ ไม่สบาย เลขชุดนี้นะครับของพี่ต่ายอลับแลนะครับพี่ต่ายว่าเลขชุดนี้พหัสเลขชุดนี้นะ ที่ลงคลิปไปนะขอเปลี่ยนแปลงนะเลขชุดนี้ไม่เอานะพี่ต่ายอลับแลแจ้งข่าวมาครับผมเนาะนี่ครับ เลขวงในของพี่ต่ายนะครับ ทำอะไรต้องเหลายาวนะ มันจะหักเร็วไงลูก
ก็ก็เปลี่ยนข้างนี้ไง
ไม่ใช่มันก็จะหักเร็วถ้าเหลายาวเกินไปนะ เด็กอยู่มันก็แหลมเกินไปก็ไม่ดี แม่จะเหลาดินสอให้ลูก
อย่างเอา
นี่ครับ
แม่ดึงแขนมาข้างล่าง
เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ เลขวงในของพี่ต่ายอลับแลนะครับคลิปนี้นะครับผมเนาะที่ไหนฝนตกบ้างครับผมนี่ครับบ้านผมก็ถือว่า ฝนตกครับผมเนาะลินลินทั้งคืนครับผมแต่ว่าตกไม่แรงครับ บรรยากาศหน้าบ้าน ผมเป็นการเสียเวลาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาดูเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ มาดูเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับหลังจากเขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะ หลังจากเข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับ งวดนี้งวดที่ห้าจะเข้าไหมครับผมเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาว่าพหัสเลขล็อกล่างได้หรือยัง
แม่ใส่ผิดใจไหม
นี่ครับ เลขล็อกล่างของพี่ต่ายอลับแลนะครับ เข้ามาสามงวดติดต่อกันครับผมเนาะงวดแรกครับห้าศูนย์ล่างตรงๆครับงวดที่สองครับให้สามหกครับเลขออกหกสามครับ งวดที่สามครับ ให้หนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งนะครับ
แม่นี่สีอะไร
งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะนี่ครับให้สี่หกล่างครับแต่ว่าออกสี่หกบนนะครับมี เอฟ ซี ทางช่องรอบครับผม เดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะ เดี๋ยวผมลองถามพี่ตายให้ว่า งวดนี้มาหรือยังเลขล็อกล่างครับ
เรียก เอาสีชมพู
แม่ครับผมเนาะ จะพา เอฟ ซี ทางช่องมาดูเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับ
สีให้หน่อยสีดำ
นี่ครับพี่ต่ายว่าบอกมาว่าพหัสเลขชุดนี้นะของแท้นะนี่ครับผม เลขวงในพี่ต่ายอลับแลครับ งวดนี้นะครับผมใบแท้นะครับมี เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด ครับ นี่ครับ ใบแรกไหมามีหาสี่ หาเจ็ด หาแปด หาเก้าครับผมเนาะ แม่ครับผมจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับสำหรับเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับเขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะ คำแพงอย่าพูดดังลูกทำงานก่อนนะครับ โอเค พี่ต่ายอลับแลครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องมาดู ทาง YouTube จะดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่าเพจปลอมเฟซปลอมเยอะมากครับผมผมลงคลิปทาง YouTube ไปประมาณบ่เกิน ยี่สิบ นาทีครับผมเนาะกับมีเพจปลอมดึงคลิปผมไปลงแล้วครับผมอย่าไปหลงเชื่อนะครับเพจปลอมครับผมเพราะว่าผมไม่มีเพจนะครับเพจปลอมเฟซปลอมเยอะมากครับผมเนาะ อย่าไปหลงเชื่อนะครับแล้วก็กลุ่มปลอมนะครับผมอย่าไปหลงเชื่อนะครับ มี พวกกลุ่มปลอมมิจฉาชีพเอาได้ซื้อผมเอาซื้อผมไปหากินครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อนะครับติดตามได้นะครับทาง YouTube นะครับช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ เลขวงในครับ
นวดขาด้วย นวดขาด้วย
เลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับให้มาสี่คู่ครับงวดนี้ครับ นี่ครับมี เดี๋ยว นี่
แม่แม่
พี่ต่ายให้มาครับผมเนาะ นี่ครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดครับ บนล่างกลับด้วยนะครับ บนล่างกลับด้วยครับ ลงวันที่ หนึ่งทับหนึ่งศูนย์ทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลนะครับพี่ต่ายว่าใบนี้ของแท้นะผัดนะ ที่ลงคลิปไปนะนี่ครับ ขอเปลี่ยนแปลงนะเป็นแจงข่าวมาครับผมเนาะเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลนะครับ <coughs> มีใครรอไหมมีใครรอไหม เลขล็อกล่างของพี่ต่ายมีใครรอไหมครับ หลังจากเขามาแล้วสามงวดติดต่อกันครับเนาะห้าศูนย์ตรงๆแล้วก็ให้สามหกเลขออกหกสามให้หนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งครับงวดที่แล้ว ให้สี่หกล่างแต่ว่าออกสี่หกบนนะครับ อ่ะแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับ เลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับผมของแท้ครับผมเนาะนี่ครับเขียนว่าของแท้ก่อน เลขวงในของแท้ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ